สวัสดีค่ะ เมย์ เทเลอร์ค่ะ วันนี้หัวข้อก็คือ หนึ่ง ดีไซน์ แล้วก็สามารถที่จะขายสินค้าได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการด้วยกัน ทีนี้ขอก่อนจะเข้าเรื่องก็ขออธิบายถึงธุรกิจ POD หรือว่า Print on Demand คร่าวๆ อันนี้รูปนี้ก็อธิบายคอนเซปต์ของธุรกิจ POD ได้ดีเลยทีเดียวก็เว็บไซต์นี้ the thrifty pine dot com ก็เครดิตให้เว็บไซต์นี้ ทีนี้ธุรกิจ Print on Demand Concept ก็คือ คนที่ออกแบบเขาเรียกว่า คนที่ออกแบบดีไซน์เนี่ย เขาก็อัปโหลดออกแบบแล้วก็อัปโหลดดีไซน์ไปที่เว็บไซต์ POD ที่เขาพิมพ์สินค้า on demand ว่าจะเป็น Redbubble Merch by Amazon Teespring หรือว่า Society six ก็มีหลายเว็บไซต์ให้เลือก เสร็จแล้วสมมติว่าลูกค้าค้นหาคำว่า I love New York เสร็จแล้ว ก็ค้นหาเสื้อยืดเจอเสื้อยืดนี้ชอบก็คลิกซื้อเห็นไหมคะ customer orders your shirt แล้วก็ เสร็จแล้วบริษัทเนี่ยสมมติเขาเขาไปที่เว็บไซต์ Redbubble เว็บไซต์ Redbubble เขาก็จะผลิตสินค้าให้ ผลิตสินค้าให้ยังไม่พอยังส่งของให้ลูกค้า แล้วก็เวลาที่ลูกค้าติดต่อ ติดต่ออว่า อาจจะ มีคำถามเกี่ยวกับสินค้าเขาก็ติดต่อ Redbubble โดยตรงก็คือไม่ได้ผ่านเรานักออกแบบนั่นเอง ลูกค้าเนี่ยเขาก็ได้รับสินค้าโดยตรงจากเว็บไซต์ Redbubble ก็เป็นคอนเซปต์ง่ายๆแบบนี้แล้วก็ อาจจะมียกตัวอย่างให้ดู สาม เว็บไซต์ในวันนี้ ก็เฉพาะ Redbubble นี่มีสินค้ามากกว่า แปดสิบ ชนิด แล้วก็มี Teespring รู้สึกจะว่ามากกว่า ห้าสิบ ชนิด แล้วก็ที่ Society six เหมือนกันนะคะ มีสินค้าเลือกเยอะมาก สมมติว่าแค่ดีไซน์เดียว สมมติว่าคุณอัปโหลดดีไซน์ เป็น เป็น cushion cover อัปโหลดดีไซน์ไปแล้วก็ไปวางขายที่ Redbubble ด้วย ขายสินค้าได้ แปดสิบ กว่าชนิดที่ Teespring ขายสินค้าได้มากกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ชนิด แล้วก็เหมือนกัน Society six ก็รวมกันแล้วก็ประมาณเกือบ สองร้อย ด้วยกันก็คือคร่าวๆคือมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิดแค่ดีไซน์เดียว ทีนี้ ขอเสริมนิดนึงก็คือข้อดีของธุรกิจ POD อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ทำธุรกิจ เค ดี พี อยู่แล้ว อันนี้เป็นเทคนิคที่ตัวเองใช้เองก็คือทำเมื่อวานนี้ก็คือพอมาดู สินค้าตลาด สมมติว่าเป็นตลาดเกี่ยวกับอะไรดีคนเป็นตลาดเกี่ยวกับ ไปดู T-shirt นี่เป็น T-shirt ส่วนใหญ่ลูกค้าคนที่ทำธุรกิจนี้บอกว่าที่ขายดีที่สุดก็จะเป็นเสื้อยืดแต่ว่าของตัวเองที่ขายดีประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น iPhone cases สมมติว่าเป็นตลาดเกี่ยวกับคนชอบ สัตว์คนชอบแมวประมาณนี้ สมมติว่าคนก็คือจะมีเทคนิคในการหาตลาดนั่นเอง ทีนี้ พอมันจะมีตลาดที่คนสนใจหรือว่าคิดว่าจะทำเงินได้เราก็ไปเช็คที่ เค ดี พี ว่ามีวางขายที่ Amazon เนี่ยมีคนวางขายตลาดนั้นๆกี่คน แล้วก็มีดีไซน์ที่ที่ที่ตัวเองจะทำไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่ค่อยมีใครดีไซน์ขายที่ เค ดี พี ก็สามารถที่จะอัปโหลดดีไซน์ขายที่ เค ดี พี ด้วยก็เป็นเทคนิคที่ ที่ที่ที่ตัวเองทำเมื่อวานนี้ก็ ก็คือไอเดียก็คือเริ่มทำดีไซน์สำหรับสินค้า POD เนี่ย แต่ว่า อัปโหลดไปแล้วสองเล่มก็คือเป็นเป็นไอเดียที่ได้มาจากเว็บไซต์ Redbubble เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้ไปดูนะคะจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเว็บไซต์ที่เขาบริการ ในการผลิตสินค้า POD นี้มีเยอะมากตั้งแต่ Redbubble Teespring Society หก TeePublic ซึ่ง TeePublic เนี่ยถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิด Redbubble ซื้อเว็บไซต์ TeePublic ก็เป็นบริษัทเดียวกันนั่นเอง ก็มีเยอะมาก Sezzle เอ่อ มีเยอะมากนะคะ แต่ว่าที่แนะนำก็คือให้แนะนำให้อัปโหลดแค่สามเว็บไซต์ แต่ถ้าคุณมี Account ที่ Merch เนี่ย ก็อาจจะเลือก Merch ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเเลือกแบบอัปโหลดทีเดียวเป็น สิบ เว็บไซต์ ก็จะรู้สึกว่าต้องทำแบบเยอะมากเกินไป สามสี่ เว็บไซต์ก็ไม่เป็นไรทำได้นะคะ ทีนี้ เมื่อหาข้อมูลเนี่ยก็เจอคนหนึ่งเขาบอกว่า เขาเนี่ยมีเฉลี่ยแล้วเขาทำเงินได้หนึ่งดีไซน์ต่อหนึ่งเว็บไซต์ สมมติว่าเขามี หนึ่งร้อยดีไซน์หนึ่งร้อย listing เนี่ยหนึ่งร้อยดีไซน์เนี่ยเขาอัปโหลดที่เว็บไซต์ Redbubble ด้วยก็ได้ หนึ่งร้อย เหรียญก็หนึ่งดีไซน์ต่อ หนึ่ง เหรียญต่อเดือน ถ้า หนึ่งร้อย ดีไซน์ก็ หนึ่งร้อย เหรียญ ถ้าเขาอัปโหลดที่ Teespring ด้วยที่ Society หก ด้วยก็สามอ่าหนึ่งร้อยดีไซน์เนี่ยสามเว็บไซต์ก็เป็น สามร้อย listing ใช่ไหมว่าทำเงินได้ สามร้อย ยู เอส ต่อเดือน ก็หวังว่าคงจะไม่งงก็คือหนึ่งดีไซน์ก็เฉลี่ยแล้วทำเงินได้ หนึ่ง เหรียญต่อเดือนต่อเว็บไซต์ ถ้ามี หนึ่งร้อย ดีไซน์ก็ที่ Redbubble ก็ทำเงินได้ หนึ่งร้อย เหรียญ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปอัปโหลดที่เว็บไซต์อื่นด้วย ไปเว็บไซต์รวมแล้วสามเว็บไซต์ก็เป็น สามร้อย ดีไซน์ก็ทำเงินได้ สามร้อย เหรียญต่อเดือนต่อต่อเดือนนั่นเองก็ สามร้อย ยู เอส ก็ประมาณ หมื่น บาท ก็เป็นที่หาเจอ ทีนี้ทั้งนั้นแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ สถิติอาจจะเป็นของคนนี้แต่ว่าของอีกคนอาจจะเป็นใช่แล้ว ห้าสิบ เซนต์ต่อ listing บางคนก็เป็นเหรียญห้าสิบสอง เหรียญก็ ลองทำดูค่ะ อันนี้ตัวเองก็พยายามทำดีไซน์เพิ่ม แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจ เค ดี พี ด้วยก็พยายามเอาไอเดียจาก เว็บไซต์ POD มาทำกับ เค ดี พี ถ้าทำ เค ดี พี ก็เอาเอาไอเดียมาทำ POD ด้วยก็เป็นอะไรที่ ที่ที่ก็เป็นการ ใช้เวลาที่มีประโยชน์สูงสุด แล้วก็อย่างที่บอก เว็บไซต์พวกนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการสมัครนะคะ ไม่เสียค่าฝากขาย แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมี Account ที่ Etsy ด้วยก็แนะนำให้อัปโหลดที่ Etsy ด้วยเหมือนกัน ทีนี้รู้สึกว่าปลายตั้งแต่ปลายเดือนเมษาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้คนไทยไม่สามารถที่จะเปิดร้าน Etsy ได้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าคุณเปิดร้านก่อนที่เขาจะเปลี่ยนกฎการข้อกำหนดการใช้เนี่ยคุณก็สามารถอัปโหลดดีไซน์ขายได้ด้วย เพราะว่า ตามตามตามแผนที่ตัวเองคิดไว้ก็คือจะอัปโหลดดีไซน์ที่ Redbubble อีกเพิ่มอีก หนึ่งร้อย ดีไซน์เสร็จแล้วก็จะมาทำที่ Etsy ด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำหรับคนที่ออกแบบไม่เป็นยังไงก็แนะนำ Public Domain นะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นสำหรับคนที่ ไม่เก่งดีไซน์ก็ใช้รูป Public Domain ก็คือเป็นรูปลิขสิทธิ์ ที่ใช้เพื่อการค้าได้นั่นเองก็ยกตัวอย่างให้ดูอันนี้จะเป็น patent prints เขาเรียกว่า patent prints แล้วก็ไปดูกันนะคะว่า สินค้ามีให้เลือกทำเยอะมาก แล้วก็ในคอร์สเนี่ยเมย์ก็จะบอกว่ามีรายชื่อเว็บไซต์ที่สามารถดาวน์โหลดรูป Public Domain ได้ที่ไหนบ้างอันนี้มากกว่า สามสิบ เว็บไซต์ ก็อย่างที่บอกก็กล่าวว่าจะทำพวก patent print พวก patent print แบบนี้ค่ะ ก็จะดาวน์โหลดก็จะเลือกตลาดเสร็จแล้วก็จะอัปโหลดที่ สาม เว็บไซต์ เว็บไซต์ POD แล้วก็จะมาขายที่ Etsy เป็นให้เขาดาวน์โหลดเป็น digital file ดาวน์โหลดแล้วก็ไปพิมพ์เองอะไรที่บ้าน ได้ด้วย ทีนี้ก็ยกตัวอย่างเห็นไหมคะ The Patent Office เว็บไซต์ร้านนี้เขาขายเฉพาะ Patent Print อย่างเดียว เห็นไหมคะว่าเขาขายได้ทั้งหมด ประมาณ แปดพันแปดร้อย รายการด้วยกัน เห็นไหมคะว่าอันนี้เขาจะมีแบบให้เลือกเยอะมากนะคะ เป็น Star Wars เป็น เป็นเป็นหลากหลายหลากหลายให้เลือกนะคะ เป็นอ่า Harry Potter เอ่อ Harry Potter ถ้าเป็น Harry Potter เฉยๆเนี่ย ก็จะมี ไม่สามารถที่จะใช้ได้สมมติว่าเป็น character จาก Harry Potter แต่ว่าอันนี้ใช้ได้เพราะว่าเป็น patent print ก็เป็น เนี่ยค่ะ ถ้า patent print แบบนี้นี่สามารถจะใช้ได้ ทีนี้ patent print อะไร patent print ก็คือเวลาเขาต้องการที่จะจดทะเบียน ทรัพย์สินทางปัญญาวันเถอะ เขาก็จะมีแบบนี้ให้ก็คือเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเองเห็นไหมคะว่าอันนี้เป็น เป็นเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเองเขาใช้ได้ แล้วก็อย่าง Star Wars อะไรนี่นิโคลัสเทสลาก็เป็น ลิขสิทธิ์ทางปัญญาของคุณนิโคลัสเทสลาซึ่งเป็นหนึ่งในวิทยาศาสตร์ที่มีแบบผลงานอะไรสร้างผลงานเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของด้านของเทคโนโลยีของโลกก็ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยรู้จักคุณนิโคลัสเทสลาก็แนะนำให้อ่านนะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ที่ที่ตัวเองเราแบบให้ความชื่นชมมากๆนะคะก็ลอง ลองลองอ่าให้ศึกษาไปดู ทีนี้ก็อย่างที่บอกสำหรับคนที่ไม่เก่งดีไซน์นะคะ ให้เริ่มจาก Patent Print ได้ แล้วก็เกิดว่าคุณสนใจก็ในคอร์สมีสอนว่าให้ดาวน์โหลดที่ไหน ที่อ่าเนี่ยค่ะ มากกว่า สามสิบ เว็บไซต์ ก็ เหตุผลที่ยกตัวอย่าง Patent Prints ก็คือมีคนถามมานะคะว่า มีหลายคนมากถามมาคืออยากทำธุรกิจ POD อยากทำธุรกิจ POD อยากทำธุรกิจ เค ดี พี แต่ว่าดีไซน์ไม่เป็น มันก็ตอบไปว่าก็ตัวเองก็ไม่มีพื้นฐานการดีไซน์เหมือนกันนะคะ ก็จบมีพื้นฐาน Computer Science วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นไม่ซึ่งแตกต่างจาก graphic design ก็คือเหมือนกับว่าการใช้สมองคนละด้านนั่นเองก็ยังทำเงินจากธุรกิจ เค ดี พี ขายพวก Blank Book Journal ได้ ก็ สามสิบ เดือนทำเงินมากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านบาทเป็นกำไรนะคะ เป็น Book Royalties ก็คือหลังจากที่หักต้นทุนการพิมพ์สินค้า การพิมพ์ Journal เนี่ย แล้วก็ค่าสำนักของ Amazon แล้วเมย์ก็ได้รับนะคะ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทภายใน สามสิบ เดือน ก็ใช้เวลา ส่วนโฆษณาทดลองโฆษณาแค่ หก อาทิตย์เท่านั้นก็สรุปก็คือไม่ได้แบบเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการทำธุรกิจ เค ดี พี ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่เสียค่า listing ใดทั้งสิ้น ทีนี้ที่พูดถึงธุรกิจ POD กับธุรกิจ เค ดี พี รวมกัน ก็หวังว่าจะไม่งงถ้าเกิดว่าคุณสนใจยังไง ก็ธุรกิจ เค ดี พี มันมีวิดีโอแบบประมาณร้อยกว่าคลิปนะคะร้อยคลิปก็สอนเทคนิคต่างๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะเรียนเจาะลึกมีให้ support ก็คือมีถามสามารถถามคำถามเองตัวตัวได้ตรงๆก็ต้องเรียนคอร์สคอร์สสำนวนเงินล้านแล้วก็เราก็ต้องขอบอกว่าเทคนิคที่ทำก็ขอบอกว่าอันนี้โบนัสมูลค่าจริงๆมากกว่านั้นนะ เพราะว่าอย่าง support หนึ่งต่อหนึ่งก็ไม่มีข้อจำกัดว่าจะให้ support กี่เดือนก็มีของแถมเยอะมากเกิดสนใจก็ลิงก์อยู่ใน description ทีนี้คอร์สฟรีกับคอร์สฟรีแตกต่างกันยังไง มีคนถามมาเยอะนะคะ คอร์สไม่ฟรีเนี่ยความยาวประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมง แล้วก็อย่างยกตัวอย่างเช่นมีเทคนิคหนึ่งก็เทคนิคหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้มีสอนในคอร์สฟรีค่ะ ก็ต้องมาเรียนคอร์สสำนวนเงินล้านก็คือสอนเทคนิคการใส่ keyword ให้ถูกที่ถูกวิธี ซึ่งเทคนิคนี้ทำให้ตัวเองเนี่ยทำเงินมากกว่า สิบ เท่าภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ วันก็อยู่ในคอร์สนี้ ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำธุรกิจ เค ดี พี อยากทำธุรกิจ POD เล่นๆ ได้เงินก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็เรียนคอร์สฟรีได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าเวลามีคำถามอะไรก็ก็ก็ไม่ได้ให้ support ตัวต่อตัวค่ะ เกิดว่ามีคำถามก็ลองโพสต์ที่กลุ่มฟรีได้ อาจจะมีสมาชิกช่วยตอบ ก็อย่างที่บอก ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะทำธุรกิจอย่างจริงจัง อยากทำเงิน ห้า หลัก หก หลักต่อเดือน ก็ต้องเนี่ยค่ะแนะนำให้เรียนคอร์ส แต่ว่าถ้าทำแบบเป็นงานอดิเรกทำเล่นๆ ได้เงินก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็เรียนคอร์สฟรีได้นะคะ ก็อย่างธุรกิจ เค ดี พี อย่างที่บอกของเมย์มีวิดีโอที่ YouTube ประมาณมากกว่า หนึ่งร้อย วิดีโอค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเพิ่มวิดีโอเกี่ยวกับธุรกิจ POD เพราะว่าเพิ่งเริ่มทำนะคะ อย่างวันนี้ก็ทำเสร็จไปสองดีไซน์เมื่อวานทำเสร็จไปสองดีไซน์แล้วก็ก็สนุกสนานแล้วก็ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอแนะนำนิดนึงถ้าเกิดว่าคุณสนใจจะเริ่มทำธุรกิจ เค ดี พี หรือว่าธุรกิจ POD ก็เนี่ยเริ่มจากเรื่องที่ใกล้ตัวก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรื่องที่ตัวเองมีความรู้ก็จะใช้เวลาในการหาข้อมูลใช้เวลาในการดีไซน์อะไรได้อะไรแบบได้เร็วนะคะ กว่าเรื่องที่คุณไม่รู้นั่นเอง แล้วก็สำหรับคนที่ที่ที่ต้องการทำธุรกิจ เค ดี พี แต่ว่าออกแบบปกไม่เป็นยังไงก็มีคอร์สสอนนะคะ แล้วก็เป็นดีไซน์รู้สึกว่าจะมี ยี่สิบ ยี่สิบ ดีไซน์ด้วยกันมีโบนัสด้วยก็เป็นดีไซน์ขายดีของตัวเองที่ทำเงินได้จริงค่ะ แล้วก็ขอกระซิบนิดนึงว่า หนึ่งใน ยี่สิบ ดีไซน์นี้ หนึ่งใน ยี่สิบ ดีไซน์เป็นเอ่อเป็นเป็น journal เป็น logbook ขายดีอันดับหนึ่งของตัวเองอะค่ะ ซึ่งคุณจะใช้ Canva ทำไม่ได้ก็ค่อนข้าง advance นิดนึง แต่ว่าปกที่ทำเนี่ยใช้เวลาแค่ สองถึงสาม นาทีนี้เอง ก็ในนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ดีไซน์ ก็ไม่ขอบอกว่าดีไซน์ไหน ก็ให้ดูครบทุกดีไซน์ แล้วก็ไปประยุกต์ใช้กับปกของตัวเองอะค่ะเออทีนี้อย่างที่บอกว่าดีไซน์อันดับหนึ่งที่ขายดีใช้เวลาในการดีไซน์แค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้น แล้วก็สอนในคอร์สด้วยนะคะก็ให้เขาไปดู แล้วก็แล้วก็เทคนิคที่ใช้เนี่ยที่ต้องจำเป็นต้องต้องใช้ Photoshop เพราะว่าไม่สามารถจะใช้ Canva ได้ค่ะ เพราะว่า Canva ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ฟรีใช่ไหมก็ไม่ไม่สามารถจะทำอะไรได้มากมายเหมือนกับ Photoshop ก็เป็นทักษะเงินล้านค่ะ Photoshop ใครรู้ Photoshop ใช้ Photoshop เป็นก็โอกาสทำเงินล้านเป็นไปได้อย่างแน่นอน ก็ฝากไว้อันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าคุณสนใจก็ลิงก์อยู่ใน description ทั้ง สาม คอร์สเลยไม่ว่าจะเป็นคอร์สนู้นเงินล้าน คอร์ส Public Domain POD แล้วก็คอร์สดีไซน์ปก Photoshop ทีนี้คอร์สนี้นะคะ ก็มีราคาพิเศษสำหรับนักเรียนเก่านะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณลงเรียนกี่คอร์สแล้ว แล้วก็คนที่เพิ่งจะซื้อสินค้าอันนี้ไปก็คือ Guide Journal Pack เนี่ยจากอันนี้จากราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือลดเหลือแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เท่านั้นก็ลดถึง ห้าร้อย บาท ก็จนถึงทั้งนักเรียนเก่า แล้วก็คนที่ซื้อ Guide Journal Pack เนี่ย โปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น แล้วก็ขอกระซิบบอกดึงว่า ก็คือตัวเองเนี่ยศึกษาธุรกิจนี้เพิ่มเติมก็จะมาเพิ่มเนื้อหาให้ ทีนี้ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีโปรโมชั่นจนถึงสิ้นเดือนนี้สำหรับนักเรียนเก่าอย่างที่บอก แล้วก็อนาคตอาจจะมีการขึ้นราคาค่ะ เพราะว่าเรียนรู้ธุรกิจนี้เยอะมากนะคะ เคล็ดลับใหม่ๆ ละเอียดใหม่ๆ เพิ่มเติม ทีนี้ก็เพิ่มไปแล้วนะคะ เมื่อเมื่อไม่นานมานี้โมเดลที่ เจ็ด ในการทำสมุดปกแข็งแล้วก็สมุดลวด ก็คนที่ลงเรียนคอร์สนี้แล้วก็แนะนำให้ไปดูนะคะโมเดลเจ็ด ความยาวประมาณ สามสิบ นาทีค่ะสำหรับการทำสมุดปกแข็งและสมุดลวด การหาตลาดยังไง หาดีไซน์ขายดียังไง แล้วก็เคล็ดลับการหา tags ด้วยค่ะ ก็สรุปว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการทำเงิน passive income ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องให้ support ลูกค้า มีหน้าที่ดีไซน์อย่างเดียวก็แนะนำธุรกิจ POD แล้วก็ธุรกิจ เค ดี พี อย่างที่บอกก็คือธุรกิจ เค ดี พี เนี่ยไม่ใช้เวลาในการทำ หก เดือนเต็มนะคะ แล้วก็ หก เดือนเต็มมีอยู่ประมาณ สองพันหกร้อย เล่ม แต่ว่า unpublished ไป เพราะว่าคิดว่าไม่ได้พอก็เหลือที่วางขายประมาณ สองพัน เล่ม สองพัน เล่ม ในเวลา สามสิบ เดือนทำเงินได้ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท เป็นกำไรล้วนๆก็ไม่ได้ลงทุนไม่ได้ แล้วก็เสีย แล้วก็โฆษณาทดลองโฆษณาแค่หกอาทิตย์เท่านั้น ก็สรุปก็คือคุณสามารถที่จะทำเงินจากธุรกิจ POD เค ดี พี ได้โดยไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องให้ support ลูกค้า ก็เป็นธุรกิจที่ ลงแรงครั้งเดียวแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ตลอดเลย ก็อย่างธุรกิจ เค ดี พี ตั้งแต่สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเก้า จนถึงทุกวันนี้ทุกๆวันมียอดขายทุกวันนะคะ ขอย้ำว่ามียอดขายทุกวันขายได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่ได้โฆษณาแทบจะไม่ได้โฆษณาเลยก็เป็นข้อดีเหมือนกัน แล้วก็ อย่างที่เล่าให้ฟังก็คนที่มีประสบการณ์มาแล้ว จากในในการขายสินค้า POD อ่าอย่างยกตัวอย่าง Redbubble เนี่ย ก็เขาก็ทำเงินได้ หนึ่ง เหรียญต่อ listing ต่อเดือน ถ้าเกิดว่าคุณมีอยู่ หนึ่งร้อย listing ก็ทำเงินได้ หนึ่งร้อย เหรียญ ยู เอส ต่อเดือน ถ้าอัปโหลดอีก สอง เว็บไซต์ ก็ถ้าเกิดว่ามีวางขายอยู่ สามร้อย listing ก็ สามร้อย เหรียญ ยู เอส ต่อเดือน ทีนี้เวลาขอเสริมนิดนึง เวลาที่คุณอัปโหลดดีไซน์เนี่ย อย่างยกตัวอย่างเช่นที่ตัวเองหาไอเดียดีๆ อย่างเมื่อวานนี้ก็ไอเดียในการทำธุรกิจ POD เนี่ยก็มาประยุกต์ ประยุกต์ในการอัปโหลดทำ journal ด้วย ก็คือดีไซน์เดียวเนี่ย สมมติว่าเป็นดีไซน์นี้บู เป็นดีไซน์เดียวคุณสามารถที่จะอัปโหลดกี่เว็บไซต์ก็ได้ ก็คือไม่มีข้อจำกัดว่าคุณจะต้องอัปโหลดดีไซน์นี้เฉพาะเว็บไซต์นี้เท่านั้นไม่ใช่ คุณสามารถที่จะอัปโหลดได้ไม่จำกัดจำนวนนะคะ แล้วก็เอาดีไซน์เดียวกันเนี่ยไปประยุกต์ทำ journal planner logbook ได้หมดเลยค่ะ ก็ฝากไว้ตรงนี้นิดนึง แล้วก็สำหรับคนที่ดีไซน์ไม่เป็นก็เริ่มจาก Pattern Print ได้นะคะ แล้วก็วิธีการหาตลาดอะไรในคอร์สมีสอน หรือว่าคุณจะ ลองดูวิดีโอ เค ดี พี ถ้าสำหรับนักเรียนเก่านะคะ แล้วก็นักเรียนที่ลงคอร์สก็สนุกเงินล้านก็สอนวิธีการหาตลาดเยอะมาก แล้วก็มีมีมีรู้สึกว่าจะมีสองสามคลิปใช่ไหมที่เป็น YouTube วิดีโอที่แนะนำวิธีการหาตลาดก็มีหลากหลายค่ะ แล้วก็ถึง ให้เช็ค Facebook กลุ่ม Facebook แล้วก็ Facebook Fanpage มันก็จะมี โพสต์อะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ที่โพสต์ไปเมื่อวานก็มี เคล็ดลับในการเพิ่มยอดขาย แล้วก็มีคนให้ความสนใจ บอกว่าชอบที่ให้คำแนะนำคำแนะนำเคล็ดลับอะไรดีๆ ประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามค่ะ แล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะคะถ้าเกิดว่าสนใจในการทำธุรกิจ POD ทำเงิน passive income ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้อง support ลูกค้า ไม่ต้องมีเว็บไซต์ ไม่ต้องส่งสินค้าให้ลูกค้าก็แนะนำให้ลงมือทำเลยค่ะ ก็มีหลายๆคนที่ สนใจธุรกิจ POD ธุรกิจ เค ดี พี ก็ส่งข้อความมาถึงเมย์บางคนก็ หก เดือนก่อนก็ถามมา หก เดือนถัดมาก็ยังถามมาอีกก็ยังไม่ได้ลงมือทำก็แนะนำเขาไปว่าไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องลงทุนลงมือทำเลยก็ ก็ก็แนะนำตรงนี้ว่า สนใจลงมือทำนะคะ ถ้าสนใจไม่ทำอะไรเลยก็ไม่ได้เงินนะคะ ถ้าต้องลงมือทำนะคะ แล้วก็ธุรกิจ POD เค ดี พี เหมือนกันนะคะ ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจที่ตัวเองเริ่มทำมาก็ไม่ได้รวยทางลัดไม่ใช่ทำปุ๊บก็จะได้เงินเลย ก็ใช้เวลาค่ะ บางทีแบบสามเดือน สามเดือนถึงจะได้เงินเป็นเป็นเรื่องบรรดาวอะไรนี้ก็แนะนำขอฝากตรงนี้ไว้นิดนึง ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำลงมือทำก็แนะนำให้ลงมือทำจริงจังอะค่ะ ถ้าเกิดอย่างที่บอกก็คือถ้าเป็นงานอดิเรกก็โอกาสทำเงินก็เป็นก็ได้นิดหน่อย แต่ถ้าทำจริงจังคิดว่าเป็นธุรกิจเป็น mindset ว่าอ๋อฉันฉันจะทำเงิน ห้า หลักจากธุรกิจ POD ให้ได้มี mindset แบบนี้ก็โอกาสประสบความสำเร็จก็มากกว่าครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนพรุ่งนี้กัดหน้าสวัสดีค่ะ